สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel วิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถัก Crochet กันค่ะ โดยเราจะใช้ยางยืดรัดผมแบบนี้นะคะ ใครที่มียางยืดรัดผมแบบนี้นะ อาจจะมีตัวเชื่อมหรือไม่มีก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เราจะทำเป็นที่คาดผม อันใหญ่หน่อยนะคะ แต่ว่าตัวเชื่อมของปลายที่คาดผมน่ะจะเป็นตัวยางยืดนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย เราจะจับยางรัดผมแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ สอดเข็มเข้าไป ตอนนี้คือจะใช้เข็มเบอร์ 5/0 นะคะ นะ ปล่อยเชือก เส้นไหมไว้นิดนึงนะคะ ตัวนี้เราจะถักแบบ คล้ายๆกับอัฟกันนะคะ แต่ว่าเข็ม Crochet เรามันมีช่วงที่สั้น นี่นะคะ ก็เลยทำได้สั้นๆนะ ประมาณ10หลักนะคะอันนี้ก็เป็น หลักที่หนึ่งเราจะทำตัว โซ่ ขึ้นมาหนึ่งหลักนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เราจะทำ single crochet นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บเส้นไหมเข้าไปด้วย อันนี้ก็เป็นหลักที่สองนะคะ 3 4ทำไปจนถึง10หลักนะคะ โอเค เมื่อได้ครบ10หลักพลิกงานกลับค่ะ ตัวนี้จะเป็นห่วงตัวแรกนะคะ แล้วเราก็จะทำห่วงตัวที่สองนะคะ แทงลงไปที่ช่องระหว่าง หลักที่หนึ่งและหลักที่สอง อันนี้ก็จะได้ห่วงตัวที่สองนะคะ แล้วก็ทำไป เรื่อยๆนะคะ จะได้ทั้งหมด10ห่วงที่เข็ม Crochet นะคะ เลือกตรงที่เป็นช่องระหว่าง หลักนะคะ โอเค ตอนนี้ก็ได้ห่วงทั้งหมดมา10ห่วงแล้วนะคะ และเราจะทำห่วงอีกหนึ่งห่วงนะ เราจะ เลือกตัว สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปที่หลักสุดท้าย เอาด้านขอบนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องพยายามนิดนึงนะ เราจะเลือกตรงขอบนะคะ เพื่อที่จะให้หลักต่อไป จะได้ เท่าๆกันนะคะ เมื่อได้แบบนี้นะคะ มันจะมีทั้งหมดอยู่11ห่วงนะ เราจะปลด ตัวแรกออก1ห่วงก่อนนะคะ แล้วก็ เกี่ยวเส้นไหม คราวนี้เราจะปลดทีละ2ห่วงนะคะ นะ ไปแบบนี้นะ โอเค ปลดทีละ2ห่วงนะคะ โอเคและเมื่อเราทำได้ครบแถวแล้ว ขึ้นแถวใหม่เราจะพัน แล้วก็คราวนี้นะคะเราจะเลือกตัวหลักที่สองนี้นะคะ ให้ สอดเข็ม แทงขึ้นมานะแบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวเส้นไหม พันหนึ่งครั้งดึงค้างไว้ที่เข็มนะคะนะเราจะได้ลักษณะนี้นะคะนะต่อไปก็พันนะคะ พันเข็มแล้วก็ สอดลงไปในหลักถัดไปค่ะ นะสอดเข็มดันขึ้นมานะคะ แล้วเราก็พันไหมเกี่ยวดึงขึ้นมาค้างไว้แบบนี้นะคะทำแบบนี้ทุกหลักเลยนะคะ โอเคนะทำมาครบแล้วนะคะคราวนี้มันจะเหลืออยู่อีกหนึ่งหลักนะเดี๋ยวเราจะเกี่ยวแล้วก็ ทำเอาหลักสุดท้าย โอเคคราวนี้ก็จะ ปลดตัวแรกนี้นะคะเราจะเกี่ยวแล้วก็ ปลดหนึ่งห่วงก่อนนะ มองไม่เห็นเลย <laughs> เดี๋ยวนะคะ ปลดหนึ่งห่วง คราวนี้ก็พันแล้วก็ปลดสองห่วงนะคะ แล้วก็พันแล้วก็ปลดทีละสองห่วงค่ะ ทำแบบนี้ไปจนครบแถวนะคะปลดทีละสองห่วงนะ เอาละ สุดท้าย สองห่วงนะคะ เกี่ยวไหมดึงลอดสองห่วง ต่อไป พันไหมหนึ่งครั้ง สอดเข็ม Crochet ลงในหลักถัดไป ลักษณะนี้นะคะ ดึงเส้นไหม ลอดหลักมาได้3เส้นแบบนี้3ห่วงแบบนี้นะคะแล้วก็ เกี่ยว เส้นไหมหนึ่งครั้งแล้วก็ ลอดที่ หลักถัดไป เหมือนเดิมพันไหมดึงลอดขึ้นมาไว้ที่เข็มแบบนี้ค่ะ ทำสเต็ปเดิมหมดทั้งแถวเลยนะคะ เมื่อทำจนครบ ต่อไปจะเป็นการพันแล้วก็ปลด1ห่วงในครั้งแรก พันไหม ปลด2ห่วง และพันไหม ปลด ถอดออกทีละ2ห่วงต่อไปจนครบแถวเลยนะคะ โอเค ในแถวต่อไปก็จะเริ่มทำสเต็ปเดิมนะคะ โดยการพันไหมก่อนแล้วก็สอดเข็มไปในหลักถัดไป จะเริ่มเห็นเป็นลวดลายขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็ทำไปในสเต็ปเดิมเรื่อยๆเลยค่ะ ในช่วงของการปลด อันนี้ครั้งที่1จะปลดแค่ตัวเดียวนะคะ ครั้งที่2จะเริ่มปลด2ห่วง ครั้งที่3ปลด2ห่วง ทั้งหมดในการปลดตรงนี้จะปลดทั้งหมด21ครั้งนะ ก็ทดลองสวมกับตัวเองก่อนนะคะ ว่าจะใช้ความยาวเท่าไหร่นะ สมมุติว่าเราถักได้ความยาวตามที่ต้องการแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นขั้นๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีปิดกันค่ะ เราจะถัก single crochet ลงไปในระหว่างตัวเกลียวนะคะ ของแถวสุดท้าย จะได้ทั้งหมด 10 single crochet พอดีเลย อันนี้นะคะนะ เริ่มก่อนนะ อันที่1นะคะ แล้วก็ไปล็อกที่2ค่ะ อันนี้ก็ได้ล็อกที่2 single crochet ครั้งที่3ตัวนี้นะคะ single crochet ครั้งที่4นะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งหมดจะได้10ครั้งค่ะ ตัดเส้นไหมออกแล้วก็เราจะเย็บด้วยเข็มนะคะ อันนี้จะเข็มเป็นแบบเข็มปักคอสติสอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเชื่อมต่อระหว่างตัว single crochet ที่ถักไปเมื่อกี้กับตัวยางรัดผมนะคะ เราก็จะพยายามทำให้เป็น10ครั้งนะคะ เหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตอนเริ่มต้นเราก็ทำ10ใช่ไหมนะ single crochet ตัวนี้ก็มี10นะ เราก็เย็บไปนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ